วันนี้นะครับ ทางครูเชียงรายนะครับ จะพาไป รู้จักเว็บไซต์ ดับเบิลยู พี Theme Detector นะครับ ซึ่งเป็น เว็บไซต์นะครับที่ใช้สำหรับ อะไรครับ ตรวจสอบนะครับว่า เว็บไซต์ที่เราชื่นชอบนะครับทำมาจาก WordPress แล้วก็ใช้ ธีมอะไรนะครับ ใช้ปลั๊กอินอะไรนะครับในการ ในการสร้างเว็บนี้ขึ้นมานะครับ ก็เอาไว้ตรวจสอบเว็บไซต์ที่เราชอบนะครับว่า เว็บนี้ครับใช้ธีมอะไรใช้ปลั๊กอินอะไรนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับก็คือคลิกเข้าที่เว็บไซต์ wpthemedetector นะครับ .com แล้วก็ เนี่ยครับเอา ยู อาร์ แอล นะครับ เอา ยู อาร์ แอล เว็บที่เราชอบนะครับ เว็บที่เราอยากรู้ว่า เขาใช้ธีมอะไรนะครับ เขาใช้ปลั๊กอินอะไร เอา ยู อาร์ แอล กรอกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ กด Experience ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเอาเว็บ เอาเว็บเว็บตัวเองนะครับ ก็ได้นะครับ เอาเว็บตัวเองนะครับผม เว็บนี้นะครับ เว็บครูเชียงรายนะครับ ผมก็เอา โดเมนนะครับ หรือ ยู อาร์ แอล นะครับกรอกเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดไปที่ Experience ตัวนี้นะครับ ก็ รอ ระบบนะครับ process นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง processing นะครับ ขึ้นไหมครับ The site does not same อ่า เว็บผมไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองอีกเว็บหนึ่งนะครับ เอาเว็บอะไรดี น่าจะต้องเป็นเว็บที่ธีมแบบว่ามีคนรู้จักหรือเปล่าครับ เขาถึงจะตรวจสอบได้ เอาอีกเว็บหนึ่งนะครับ เอาเว็บนี้นะครับ การศึกษาไทย ดอท คอม กรอก ยู อาร์ แอล เข้าไปนะครับ กด นะครับ ก็ รอดูประมวลผลนะครับ ต้องเป็น ธีมที่ได้รับความนิยมหรือเปล่าครับ หรือว่าธีมที่ เขามีในระบบของเขานะครับ รอสักครู่นะครับ กำลังประมวลผลนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ ปลั๊กอินนะครับ ที่เว็บนี้ใช้นะครับ ก็จะมี ปลั๊กอิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็บอกหมดเลยนะครับว่าใช้ปลั๊กอินอะไรบ้างนะครับ นะครับ แล้วก็ ธีมนี้ไม่บอกนะครับ ธีมไม่บอกนะครับ ธีมบอกหรือเปล่า แค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าอะไรครับใช้ newspaper นะครับ ใช้ธีมของ newspaper นะครับ ก็ได้ผลดีไม่มากก็น้อยนะครับ ก็พอประมาณนะครับ ยังไงก็ ลองเอาไปแกะนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ก็อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็พอช่วยได้นะครับผมสำหรับ ดับเบิลยู ที Theme Detector นะครับสำหรับ แกะเว็บนะครับ ว่าอยากรู้ว่าใช้ธีมอะไรปลั๊กอินอะไรนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับผม